คือว่าทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปอีเกียกัน วันนี้ก็คือฝนตกอีกแล้ว จริงๆถ้าเกิดคนที่ได้คุยกับเราบ่อยๆก็จะงงว่าทำไมอีนี่มึงดูแบบว่าอยากไปอีเกียบ่อยจังอะไรอย่างงี้ คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าเราอะเคยไปมาแล้วรอบนึง แต่ตอนนั้นไม่ได้ถ่ายเพราะตอนนั้นไปซื้อของใช่ไหม ก็คือคิดว่าเออน่าจะอีกสักระยะหนึ่งเลยแบบไกลๆเดือนสองเดือนอย่างเงี้ยค่อยได้ไปใหม่ ปรากฏว่า มันมีเหตุจำเป็นที่ต้องไปซื้อของเพิ่มอีกแล้วจ้ะ ก็เลยอ่ะไปเลยละกัน ซึ่งเหตุการณ์ที่ว่านั้นนะคือผ่านมาจากวันที่ซื้อรอบที่ล่าสุดอะก็คือแค่สองอาทิตย์เท่านั้นเองอะไรเงี้ย อืม เหตุการณ์มันอยู่ที่ว่ารอบที่แล้วไปซื้อผ้าม่านมา เพราะที่ห้องมีผ้าม่านใช่ไหม แล้วปรากฏว่าตอนนั้นก็คือเหมือนเลือกกันแล้วก็ ก็คือตัดสินใจว่าจะซื้อผ้าม่านที่ให้แสงมันผ่านเข้าได้หน่อยนิดนึงมันไม่ได้มืดทึบอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเผื่อตอนกลางวันอย่างเงี้ยมันจะได้มีแสงเข้ามาบ้าง สิ่งที่ลืมคิดกลับกันก็คือ ก็ถ้าเกิดตอนกลางคืนน่ะในห้องมันสว่างแล้วข้างนอกมืดอะแสงในห้องมันก็จะออกไปข้างนอกเหมือนกันไง ก็คือคนข้างนอกก็จะเห็นเราหมดเลยว่าเราทำอะไร ซึ่งเราอะเพิ่งมารู้เรื่องนี้เว้ยตอนที่อยู่ดีมันก็เอะใจขึ้นมาช่วงประมาณอาทิตย์ที่แล้ว ก็เลยลองเดินไปดูตอนกลางคืนแล้วมันก็เออเห็นหมดเลยว่ะจริงๆ ก็คือตอนนี้ผ้าม่านกันเหมือนกันไม่ได้นะฮะ ก็เลยต้องออกไปตามหาผ้าม่านใหม่ แล้วก็อีผ้าม่านเก่านี้ก็เดี๋ยวไปขายเป็นมือสองแทน อีเกียที่เนี่ยเนี่ยก็คือจริงๆเขาจะเรียกว่าไอเกียเนาะที่เนี่ยก็คือที่นี่มันค่อนข้างติดสวีเดนถูกไหมมันใกล้ๆกันเพราะฉะนั้นมันก็จะมีทั้งหมดห้าสาขาแล้วก็มันเป็นห้าสาขาที่เป็นห้างเลย แล้วก็มีอีกสองสาขาที่เป็นเหมือนแบบ design store อะไรอย่างเงี้ยอืมซึ่งตอนนี้เมืองที่เราอยู่ก็คือเมือง Tampere เนี่ยก็คือจะมีหนึ่งในห้าสาขานั้น ส่วนถ้าเกิดใครที่มาถึงเฮลซิงกิเนี่ยเฮลซิงกิจะมีแต่ design store เนาะซึ่งความแตกต่างมันก็เป็นแค่ว่าเหมือนเราอ่านคร่าวๆเนี่ยคือเหมือนกับมันอาจจะไม่ได้มีของครบมากนัก แล้วก็เวลาสมมติว่าเราต้องการจะคืนสินค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เฮลซิงกิก็จะไม่รับเพราะมันไม่ใช่ store ใหญ่แค่นั้นเองซึ่งถ้าคนก็คือสามารถบัตรสมัครบัตรสมาชิก IKEA ได้ง่ายๆผ่านเว็บไซต์เว้ยมีเบอร์ไทยก็สมัครได้นะครับยังไม่ต้องยังไม่ต้องมีเบอร์ Finnish ก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็บัตรอะมันจะเป็น digital pass เลยเพราะฉะนั้นก็คือไม่ต้องรอบัตรแข็งนะฮะก็คือสามารถซื้อได้เลยทันทีประมาณนั้น ซึ่งจากนี้ไปถึงอีเกียเนี่ยจะใช้เวลาประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงมาเดี๋ยวเราไปสำรวจกันว่าอีเกียที่นี่เนี่ยมันแตกต่างจากที่ไทยยังไงบ้างและขอภาวนาให้ฝนมันหยุดตกสักทีหนึ่งนะจ๊ะฮัลโหลถึงอีเกียแล้วจ้าคืออยู่แบบนอกเมืองขั้นสุดอะเดี๋ยวให้ดูอืม เอาจริงเนี่ยคือถือว่าใหญ่แล้วนะ แล้วก็ฝนอ่ะกำลังจะหยุดตกแล้ว ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงาม เดี๋ยวเราจะไปดูว่า IKEA ที่เนี่ยมันมีอะไรบ้างไอ้เหี้ย ณวันที่อัดนะทุกคนก็คือข้างนอกเนี่ย ก็คือถอดแมสได้นะครับ ไม่ได้มีกฎบังคับแต่ว่าถ้าในอาคารเนี่ยยังก็คือยังต้องใส่อยู่เนาะซึ่งเอาจริงนี่คือเพิ่งลงจากรถเมล์มาเดี๋ยวเข้า IKEA แล้วก็เลยรู้สึกว่าไม่มีความจำเป็นต้องถอดแล้วเนาะก็ขอให้สถานการณ์ประเทศนี้มันผ่านไปได้เร็วๆจะได้แบบถอดแมสได้ทุกที่เลยเพราะว่าเริ่มชินกับการถอดแมสแล้วอะไอ้เหี้ยที่นี่ก็คือไม่มีหลุมระเบิดนะ ก็คือมันจะมีแบบเป็นแอ่งน้ำชัดเจนเลยแล้วก็คือสามารถหลบได้นะฮะอุ้ยเหี้ยนั่นแหละไปไปไปนี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนี่เห็นไหม Sisäänkäynti แปลก็คือแปลว่าทางเข้าหรือ entrance เนาะซึ่งที่เนี้ยก็คือไม่มีภาษาอังกฤษ มีเป็นภาษา Finnish แล้วก็เหมือนเป็นภาษา Swedish ไปเลยจ้ะ ซึ่งก็จะแบบ อันนี้ก็เป็นคำศัพท์เนี้ยที่ถ้าใครมาเรียนที่นี่หรือมาที่เนี้ยก็คือต้องรู้ไว้บ้าง เพราะว่าบางทีเขาจะไม่เขียน entrance เนาะแน่นอนว่าสิ่งแรกที่มาก็คือมาดูของกินจ้ะ นี่ bistro ซึ่งที่ซึ่งที่เนี้ยก็จะเหมือนของบ้านเรานะ ก็คือมันก็จะมีฮอทดอก ซึ่งคือราคาถูกมาก ศูนย์จุดเจ็ด ยูโรเท่านั้นอะไรเงี้ยแล้วก็มีน้ำมีอะไรเงี้ยเหมือนเดิม ซึ่งที่เนี่ยเขาจะให้ซื้อโดยใช้ใช้เครื่อง kiosk อะเขาจะไม่ให้ใช้เครื่อง มันจะไม่มีการซื้อกับพนักงานแล้วพนักงานก็คือแค่เดินเข้าไปเท่านั้นเองแล้วเราก็มีเราก็มีขายของปกติเหมือนเดิม อืม ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยออกมาดูอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อนอืมเนี่ยเห็น kiosk ข้างหลังไหมนั่นแหละตรงนั้นแหละที่เป็นกดซื้อป่ะเป้าหมายวันนี้ของเราคือผ้าม่านนะแต่ว่าเราต้องเดินชมก่อนเผื่อได้ของอะไรเพื่อไม่ตกแต่งห้องอีกซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดมันแพงเกินไปก็คือจะไม่เอาเพราะเราต้องควบคุมงบนะจ๊ะ <laughs> อ่ามาละก็คือเหมือนเดิมเลยคือข้างบนน่ะจะเป็นโชว์รูมเหมือนกันซึ่งเราว่าบางส่วนก็อาจจะมีความคล้ายๆแต่งเหมือนไทยนะเนี่ยอ่าอืมอืม โอ้ my god จำเป็นไหมที่ทิชชู่ต้องซื้อที่ IKEA ไม่จำเป็น อืม เสียดายในช่วงที่เราเสียดายช่วงที่เรามาอย่างหนึ่งก็คือ เขาแบบกำลังปรับปรุงเว้ยซึ่งไม่เคยเห็นในไทยเลยนะว่าเป็นแบบนี้ การปรับปรุงอยู่ก็เลยแบบเหมือนจะเตรียมแบบคอลเลกชันหน้าหนาวอะไรอย่างเงี้ย เออนี่อันนี้เป็นโซนโซฟา นะแล้วก็มี โชว์รูมต่างๆ อืมอืม อืม โห อืม จะสังเกตว่าการตกแต่งอ่ะมันก็ไม่ได้ต่างจากที่ไทยเว้ย แต่สิ่งที่ทำให้เรารู้เลยก็คือว่า คือประเทศนี้มันก็คือเป็นแบบนี้จริงๆเว้ยเขาได้แต่งแบบนี้ เห็นปะประเทศนี้เป็นอย่างนี้เลยเพราะในห้องของเราก็จะคล้ายๆแบบที่เขาแต่งเลยเว้ย ห้องนี้เขาตกแต่งโคตรสวยอ่ะ มีตกแต่งคาเฟ่ด้วยนะเนี่ย เก้าอี้ดีมาก เสียดายอย่างเดียวคือไม่ไม่มีภาษาอังกฤษเลยคืออย่างที่ไทยมันจะมีทั้งไทยกับอังกฤษใช่ไหม ที่นี่ไม่มีเลยจ้ะมีแต่ภาษา อิงเอ่อภาษา Finnish กับ Swedish เท่านั้น นั่นแหละคือความลำบากของที่นี่คุณอย่าลืมชาร์จแบตโทรศัพท์มาให้เต็มเพราะว่าต้องใช้ Google Translate หนักมากนะฮะถ้าเกิดว่าไม่รู้อะไรเงี้ย นี่อยู่ห้องครัวแหละ สิ่งที่เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งก็คือชั้นห้องชมชั้นบนปุ๊บก็จะเป็นชั้นที่เรานั้น ได้แต่เดินจริงๆแต่ว่าไม่สามารถหยิบซื้ออะไรได้เพราะแม่งแพงมากแล้วก็มันไม่ใช่สิ่งที่ซื้อได้บ่อยๆ ก็คือเราก็ต้องลงไปชั้นล่างอยู่ดีนะฮะ โอ้ยอยากได้แบบแบบนี้จังเลย ถ้ามีแบบเป็นแบบเป็นแบบแพ็กเกจมันจะดูแบบ เรียบร้อยง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย นี่มีขายเตาอบด้วยนะขายเตาอบขายเตาแก๊สมีขายไมโครเวฟด้วยเว้ย ฉันยอมใจมาก ไมโครเวฟราคาห้าสิบยูโรก็คือ สองพัน บาทไม่รู้ถูกหรือแพง แล้วก็มาถึงห้องนอน เอาจริงก็คือไล่ตาม step นั่นแหละ เหมือนที่ไทยเป๊ะ เพียงแต่ว่าของมันก็จะดูเหมือนกับหลากหลายขึ้น แล้วก็ของมันก็จะเหมาะกับประเทศนี้ไง อย่างเช่นที่ไทยเงี้ยมันก็จะไม่ได้มีผ้าห่มแบบ ร้อนจัดๆถูกไหมแบบผ้าห่มแบบ warm จัดอะไรเงี้ยแต่ที่นี่ก็จะมี แต่ว่าของที่อะไรที่เป็นแบบ ของทั่วไปก็มีนะอย่างเช่นเนี่ยกระจกอย่างเงี้ย เหมือนที่ไทยเป๊ะ นี่แล้วก็ที่เนี่ยมีสิ่งนี้ด้วยนะเว้ย อืม ซึ่งตอนที่เรามาแม่งขาดตลาดมากเลยในไทยอ่ะ แต่ที่นี่ก็คือแบบมึงจะเอากี่ตัวมึงเอาไปเลย เนี่ย คือมึงมึงจะเอากี่ตัวมึงเอาไปเลยแล้วก็แบบ นี่เลยนี่ แต่ว่าเรามีหมีขาวแล้วเพราะนั้นบ๊ายบายอด เอาล่ะแล้วเราก็เราเดินมาถึงโซนอาหารแล้วเว้ย อืม
You can go order already. Were you alone?
Yeah.
Yeah. Just
Okay, thank thank you.
yep.
เข้ามาแล้วจ้า เข้ามาแล้วจ้า อืม ก็คือ pattern เหมือนเดิม เอาถาด เอา tray แล้วก็ตามรอยนะฮะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามีมีเมนูอะไรบ้าง จะต้องไปลองดู แล้วก็ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ด้วยจ้ะ นี่แหละคือความปัง เฮ้ย เราเจอภาษาอังกฤษแล้วเว้ย นี่ ภาษาอังกฤษหนึ่งเดียว Please keep the recommended distance ไม่รู้ดีใจหรือเสียใจกันแน่แต่ว่านี่แหละภาษาอังกฤษหนึ่งเดียวที่เห็นในที่นี้นะฮะ แล้วมันก็จะมีเมนูบนจอให้ดูเหมือนเดิมแล้วก็คือ ก็คือดูแล้วก็ลองเลือกดูว่ามีอะไรบ้างเงี้ยซึ่งอันไหนที่มันมี IKEA Family อยู่มันก็จะมีราคาบอกเรา ซึ่ง อันนี้ก็คือเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเราเป็น IKEA Family ก็คือเราจะได้ เอ่อชาหรือกาแฟฟรีนะแก้วหนึ่ง เหมือนที่ไทยเลยจ้ะ เนี่ยต่อคิวอยู่ซึ่ง แม่งช้ามากเว้ยคือมันต้องแบบรอไปทีละคนทีละคนทีละคนกว่าจะเสร็จอย่างเงี้ย กูจะเป็นบ้า น่ากินมาก แล้วก็แพงมาก ชิ้นละ สองจุดเก้า เลยชิ้นละ สองจุดเก้าเก้า อ๋อมีบางชิ้น สองจุดสี่เก้า ด้วย ซึ่งมี Red Velvet ด้วย แต่ Red Velvet แพงสุดนะ สามจุดเก้าเก้า แต่ว่าวันนี้คือไม่อยากของหวานละ เราจะไปดูของคาวว่ามีอะไรที่แบบน่าสนใจ นี่สั่งมาแล้ว คือเมนูแม่งเยอะมาก จนเราต้องถามเขาว่าแบบอันนี้คืออะไรนี่คืออะไรนะ จริงๆก็คือเรา take time ได้เลยนะ เพราะที่เนี่ยคนก็จะเคารพเวลาของเราอยู่แล้ว ก็ให้แบบต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย วันนี้ลองเป็นไก่เว้ย เป็นสเต็กไก่ ซึ่งอันนี้คือชาฟรี ซึ่งชามีให้เลือกตั้งสามแบบแหละ ไม่เหมือนที่ไทย ไทยไม่ให้ลิปตันใช่ไหม แล้วก็มีนี่ด้วย เป็นขนมหวาน ต้องมาลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ ซึ่งถ้าถ้าเทียบกับราคาร้านอาหารก็ถือว่าไม่ได้แพงมาก เอาล่ะ ได้เวลาต่อโซนข้างล่างแล้วครับทุกคน ก็คือเป็นโซนหยิบของแหละ แล้วผ้าม่านของเราเนี่ยก็อยู่ข้างล่าง นี่คือเดินมานานมากยังไม่เจอผ้าม่านเลยนะ อยู่ข้างล่างแล้วเนี่ยแหละ ก็คือเหมือนเดิมเลย มันก็จะเป็นเริ่มจาก อ๋อ จะเริ่มจากของลดราคาก่อน แล้วมันก็จะเหมือนตามทางไปเรื่อยๆจนถึงสุดนู่นเลยฮะ โอเค แน่นอนว่าซึ่งเราก็คือ รถเข็นก่อน โอเค ซึ่งตอนนี้อยากหยิบอะไรก็คือหยิบไปเลย เหมือนเดิม ถึงแล้วผ้าม่าน ถึงผ้าม่านแล้วจ้า เอาล่ะ ต้องไปหาก่อน อันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ต้องดูก็คือดู regulation ของหอด้วยว่า หอให้เราเจาะได้ไหม หรือหอให้เราแค่แบบแค่ติดเท่านั้นหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันก็จะมีอยู่เนาะ ซึ่งจริงๆแล้วป่ะ หอส่วนใหญ่อะ ฉันว่าเขาคงไม่ให้เจาะหรอก ถ้าเกิดเราไม่ได้แบบอยู่แบบถาวรอะไรอย่างเงี้ย อืม หรือถ้าเจาะแล้วต้องมานั่งแก้ทีหลังก็ดูไม่คุ้มเท่าไหร่นะ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราเลยต้องมาหาตัวที่ไปช่วยได้ ซึ่งนี่อันนี้ความผิดพลาดนะทุกคน คือถ้าเกิดว่าใครอะที่มีอีห่วงอยู่แล้วอะ ห่วงที่เอาไว้แค่เกี่ยวอะ ให้ซื้อแบบนี้นะ แต่ถ้าใครไม่มีอะค่อยซื้อแบบนี้ เพราะว่ารอบที่เราซื้อแบบนี้ไปแล้วปรากฏว่า โห มันแบบกว่ามันจะเกี่ยวเข้าอะ แม่งทรมานมากเว้ย ซึ่งถ้าเกิดใครจะซื้อใหม่อะควรจะซื้อแบบนี้นะ ซึ่งดีกว่ามันคือแค่โค้งลงไปเอง แต่ว่าในเมื่อเรามีแบบนี้แล้วปุ๊บก็ต้องทำใจนะว่า อืม ก็ใช้แบบนี้แหละ เดี๋ยวค่อยไปถอดแล้วก็แก้แบบนี้เอาแล้วก็ต่อไปก็คือต้องไปหาผ้าม่านแล้ว ซึ่งอันนี้นะ อย่าผิดพลาดเหมือนเรา เพราะว่าเราเนี่ยให้แสงผ่านได้นิดหน่อยปุ๊บ ปรากฏว่ากลางคืนเห็นเลยจ้ะ เพราะฉะนั้นรอบนี้ต้องเปลี่ยนใหม่ เราต้องซื้อแบบที่แสงห้ามเข้าเลย อันนั้นน่าจะคุ้มสุด ซึ่งราคาจะก็จะแพงกว่าขึ้นมานิดนึง มันจะเป็นเหมือนสาม โอ้นี่ไง เอ๊ะ ไม่ใช่อันนี้ มันจะประมาณสามสิบสี่เว้ย สามสิบสี่ ซึ่งดูได้จากตรงนี้เห็นปะ เนี่ย อันเนี้ย อันนี้คือแสงเข้าได้เยอะ เข้าได้น้อยลง น้อยลงมากๆ แล้วก็แสงเข้าไม่ได้เลย ซึ่งตอนแรกเราซื้อแบบนี้ไป แล้วปรากฏว่า ซึ่งตอนแรกซื้อแบบนี้ไป แล้วปรากฏว่า <laughs> คือแม่งแสงทะลุกลางคืนจ้ะ เพราะฉะนั้นไม่ work ไม่ work ควรจะเปลี่ยนนะฮะ เดี๋ยวนะ ต้องดูก่อน นี่นี่นี่เจอละ นี่มันจะเป็นแบบนี้ เห็นปะ เนี่ยเป็นแบบนี้เลย ซึ่งอันเนี้ยมั่นใจแน่นอนว่าแบบเราจะ privacy ขั้นสุด ซึ่งราคาก็จะ สามสิบสี่จุดเก้า ซึ่งแพงมาก แต่ว่ามันก็ต้อง ก็ต้องทำใจซื้อนะ เพราะมัน มันไม่มีทางเลือก ซึ่งปกติในหนึ่งเซตมันจะให้มามาอยู่แล้วสองอันเนาะ แล้วก็พอใช้มันอีกหนึ่งตรงที่ว่า ไม่ว่าจะเป็นแบบนี้ เห็นตรงนี้ไหม ไม่ว่าจะเป็นแบบ แบบอย่างนี้ แบบนี้ก็สามารถใช้แบบตะขอเกี่ยวได้เหมือนกัน เนี่ยเห็นปะ ข้างหลังจะมีเขียนอยู่ว่ามันสามารถทำแบบไหนได้บ้าง ตรงเนี้ย ตรงนี้ ตรงนี้ อืม เหมือนกูมาแบบว่าสอนวิธีการเลือกของอีเกียซึ่งทุกคนอาจจะเลือกเป็นอยู่แล้วนะ แต่กูเลือกไม่เป็นไง เออ สีนี้แหละ จบ อ่ะ จบภารกิจของเราแล้วฮะ อืม ตอนแรกซื้อแบบนี้ไป แบบนี้แหละ ตอนแรกซื้อแบบนี้ไป เห็นปะ แสงเข้าได้นิดนึง เข้าได้นึงแปะอะไรล่ะ เห็นกูตอนกลางคืนหมดเลย อืม เนี่ยซื้อแบบนี้ไปเลย ขนาดสีเนี้ยนะ นี่ขนาดอันเนี้ยนะ ตอนกลางคืนยังเห็นกูหมดเลยเว้ย เพราะฉะนั้นอันนี้แหละ work สุดแล้ว คือถ้าอันไหนอะมัน fix ว่าเป็นห่วงแบบนี้เลยอะ อันนี้คือต้องเป็นแบบแค่เป็นไม้สอดนะ มันจะไม่สามารถทำแบบอื่นได้ เนี่ยต้องดูนี้ด้วยเห็นปะ อืม มันมีสิ่งหนึ่งเว้ยที่เราเชื่อว่าหลายคนน่ะน่าจะคิดถึงเว้ยที่เมืองไทยนะก็คืออันนี้ นี่ คือในที่ไทยไม่มีขายแล้วถูกปะ อย่างที่มันเป็นกล่องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้แม่งอเนกประสงค์มากแล้วมันดีมากเลยเว้ยมันแบบ มันพับง่ายแล้วมันถูกด้วยอันนี้แค่กล่องละยี่สิบบาทเป็นกล่อง กระดาษลูกฟูกอันนี้แหละที่แบบเราว่าหลายคนน่าจะคิดถึงนะเพราะว่าเราพยายามเดินหาหลายรอบมาแล้วมันไม่ได้เอาเข้าไทยมานานมากแล้ว เออซึ่งแม่งดีมากทำไมไม่มีเลยซึ่งที่นั่นมันมีหลายไซส์ด้วย มันมีไซส์เล็กแล้วก็มีไซส์ใหญ่สำหรับขนของนะแล้วมันก็มีติ๊กได้ด้วยว่าอันเนี้ยอันเนี้ยคืออะไรเอาไว้สำหรับย้ายของเห็นปะ นี่ใบหนึ่งก็จะประมาณนี้ ใช่ซึ่งตอนนี้คือตู้เต็มห้องแล้วอดได้นะจ๊ะเก็บไปก่อน เนี่ยมานี่ต้องต้องจริง ต้องพยายามแบบอย่าแบบอย่าหาเรื่องตัวเอง ไม่งั้นมันจะเยอะเกินไปซื้อแต่ของจำเป็นนี่คือเหมือนพูดกับตัวเองไปเรื่อยๆซื้อแต่ของจำเป็นนะ เจ เค อะไรอย่างเงี้ย ทุกคนแล้วเราก็มาถึงส่วนที่ น่าจะแบบตั้งตารอคอยสุดละก็คือโกดังเว้ย มีอย่างหนึ่งที่เราต้องตามหานะฮะนั่นคือเก้าอี้สูงเพราะว่า เก้าอี้อันอ่ามันมีเก้าอี้นึงที่เราเคยซื้อไปแล้วอันนั้นนะจะซื้อแบบเผื่อมีคนมาห้องจะมีที่นั่งใช่ไหมเพราะตอนนั้นมันไม่มีที่นั่งเลยปรากฏว่าเก้าอี้นั้นน่ะ แม่งสูงไม่พอเว้ยคือฉันต้องเอื้อมมือแล้วรู้สึกว่า มันอันตรายต่อ การติดตั้งผ้าม่านเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลองไปดูเก้าอี้สูง อีกตัวหนึ่งแล้วก็คราวนี้ปุ๊บเวลาจะเปลี่ยนรถไฟเปลี่ยนอะไรก็ได้ใช้เก้าอี้นั่นเป็นเก้าอี้หลักเลยก็จะได้สะดวกขึ้น นะฮะเห็นไหมเราต้องใช้หลายประโยชน์นะตอนแรกเราต้องเลือกไว้ระหว่างบันไดกับเก้าอี้ ซึ่งแน่นอนว่าเก้าอี้แม่งตอบโจทย์กว่าแล้วเพราะว่าคนที่แบบคนมามันก็มานั่งได้ด้วยอะไรเงี้ย เฮ้ยมันหมดเว้ย อีเวนจริงปะเนี่ยมันหมดเว้ยทุกคน แม่งหมดหมดเลยอะคือแบบไม่มีเลยอะ ไม่มีเป็นแบบมีเป็นอันโง่ๆแทนอะ โอ้โห จบข่าว ก็คือแสดงว่าดวงเสียเงินวันนี้ของเราไม่น่ามีนะฮะ เพราะอันนี้ถูกมาก อันนี้คือแค่ สิบสี่จุดเก้าเก้า แต่ว่ามันหมดไม่มีเลย เออว่ะ ไม่มีเลยว่ะ เดี๋ยวต้องลองไปถามเขาแล้วแหละว่าว่าแบบว่ามีสต็อกเหลืออีกไหม เออเออ ถ้าไม่มีคือจบข่าวนะ คือหมดเว้ย <laughs> แม่งไม่มีเลย คือเขาบอกว่าเขาจะเริ่มผลิตใหม่อ่ะ ก็คือเดือนหน้าเลย อ่อม ไอหอยหลอด ก็คือต้องใช้เก้าอี้ตัวเดิมแล้วก็ แล้วก็เอื้อมมือเอานะครับ เพราะว่าคือไม่ไม่อยากซื้ออีอีอีบันไดไม้ เพราะบันไดไม้แม่งแพงมาก มันตั้งแบบต่างกันแปดร้อยบาทเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ก่อนว่ามีเพิ่มไหม เพราะว่ามันจะมีบางตัวที่เป็นเก้าอี้สูงเลยอย่างเงี้ย ก็น่าจะคุ้มกว่า ซึ่งหลังจากที่ดูแล้วเนี่ย โอ้เจอแล้ว โอ้โห เชี่ยแพงมาก หกสิบเก้า เนี่ย ซึ่งหลังจากที่ดูแล้วนะฮะ เราว่าไม่มีว่ะ ไม่มีอันที่แบบ เออ ดูไม่มีจริงๆนะเนี่ย เออ ไม่มี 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 อ่ะ โอเค จบ ถือว่า เฟลไปหนึ่งชิ้น ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ก็เดี๋ยวใช้เท่าที่มีไปก่อนละกันนั่นแหละทุกคน IKEA ก็จะมีประมาณนี้แหละ แล้วก็ด้านหน้าของ IKEA ก็เหมือนเดิมนะ มันก็จะมีพวกแบบซุ้มขายของแบบพวกไอติมพวกอะไรเงี้ย ซึ่งไอติมปิดนะฮะ ก็คือนกแล้วนกอีกนั่นเอง ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็หาเรื่องมาใหม่แล้วกันนะอันนั้น โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปแล้วคนไปจ่ายเงินเดี๋ยวเราไปละ เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าจะไปไหนต่อนะจ๊ะ บ๊ายบาย